สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Untitled Case ตอนที่ 203
ครับ สวัสดีครับ
ครับผม 3 นี่คือ ก็ถูกแล้ว
303 303กลัวกล้าอาฆาต
203 ครับผม
เคยดูปะ
อะไรนะ
303กลัวกล้าอาฆาต
ไม่เคยดู คือหนังอะไรเนี่ย หนัง
999ต่อติดตาย
อันนั้นเคยดู
12345
ผมรู้ว่าพี่พยายามประวิงเวลา วันนี้เรามีความจริงต้องประกาศกันครับ
นั่นคือ อะไรวะ
พี่พูดเองดีกว่า เดี๋ยวผมพูดแล้วมันจะ emotional damage
ผมจะพูดยังไงให้มัน ไม่ emotion เกินไป
ยาก ผมบอกเลยว่า ช็อกวงการนะ
ช็อกเหรอ
ช็อกวงการ
พูดไงดีอะ
พี่ลาออก
<laughs>
ไม่ emotional เลย
ขนาดนั้นเลย
พี่ลาออก และ จะจัด UC ต่อไปไม่ได้แล้ว อันนี้คือ bottom line
ใช่ ก็ใช่ก็คือว่าจะ จริงๆจะออกจาก Matter
ครับ
แล้วเหมือนกับว่าที่ใหม่เนี่ยก็จะเริ่มต้นในเร็วๆนี้ แล้วก็จะไม่สามารถ ทำงานคู่กันได้
ครับ
หมายถึงว่าด้วย
พี่ก็ไม่สามารถออกสื่อได้ง่ายขนาดนั้น
เงื่อนไขทางสัญญาต่างๆอะไรเงี้ยครับเลยทำให้ เราต้อง ไม่สามารถมีตัวตนเรา
ครับ
อยู่ในสื่ออื่นๆได้ด้วยความที่ทางอีกฝั่งหนึ่งก็ มีเงื่อนไขแบบนั้นนะเนาะซึ่งก็ไม่ได้ผิดอะไร
ครับ
คือมันก็เป็นเงื่อนไขทาง ธุรกิจทางองค์กรอะไรตามปกตินั่นแหละ
ครับซึ่งก็แค่ต้องยอมรับกันไป
ก็ต้องยอมรับกันไปซึ่งก็ ทำให้นี่ก็จะเป็น EP สุดท้ายที่จะมีเราอยู่ใน UC
โอ้ยขนลุก
หนาว
Emotional damage
เนี่ยแต่คนฟังเขาจะช็อกไหมคุณประกาศแบบนี้
ก็มันก็ต้องพูด ความจริงเป็นสิ่งที่ต้องพูด
ครับ
ครับ แล้ว ซึ่งเรามีวิธีแก้แล้ว วิธีที่ทำให้ UC เนี่ยจะยังคงอยู่ต่อนะครับ Untitled Case จะยังคงอยู่ต่อ
ใช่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 
ซึ่งคนที่จะมารับช่วงต่อหรือว่ามาเป็นแบบพิธีกรคู่กับผมอีกคนนึงอ่ะคือพี่โจ
ใช่
ก็คือคนที่ทุกคนคุ้นเคยอยู่แล้ว
ใช่ก็ เราคิดว่าUC มันมีไวบ์อะไรบางอย่างที่ทางยศและพี่โจก็
ก็เข้าใจอยู่แล้ว
เข้าใจกันนะพี่โจเองก็ อยู่กับรายการนี้มาหรือบางครั้งเราก็คุยกันใน
ครับ
Test Talk อะไรเงี้ย
อยู่แล้ว
อยู่แล้วก็รู้สึกว่าก็น่าจะเป็นอะไรที่รสชาติใหม่ๆที่เห็นใน UC ได้ครับก็
ครับ
ตั้งแต่คุณสามารถตั้งรูปผมทิ้งไว้ได้นะเป็นรูปแบบ
ได้เหรอ
ไม่ได้
เนี่ยแล้ว ก็มันไม่ได้อยู่แล้วพี่ก็พูดอะไร
ครับก็
ครับ
ถ้าจะพูดอะไรแบบเป็นทางการหน่อยก็คือว่า เราก็จัด UC มา200ตอน
อืม 4 ปี
กว่าเนาะ 4ปีกับ 200ตอนน่ะ
อืม ครับ
เรารู้สึกว่า จริงๆเราก็รัก UC มากก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตการทำงานของเราไปพอดแคสต์ก็เป็น
อืมอืมอืม ครับ
พื้นที่ที่ทำให้เราได้ เล่าได้พูดได้คุย
อืมอืม
อะไร สนุกๆแล้วรู้สึกว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อ
ครับ
ผู้ฟังผู้ดูไม่ทางใดก็ทางหนึ่งเนาะ
อืมอืม ครับ
เรารู้สึกว่า200ตอนที่ผ่านมาก็ได้พูดในสิ่งที่ตั้งใจจะพูด
อืม
ได้เล่าในสิ่งที่ตั้งใจจะเล่าได้ ส่งเมสเสจอะไรบางอย่างไป หาผู้ฟังที่คิดว่า
อืม
น่าจะมีประโยชน์ต่อตัวเขามีประโยชน์ต่อการรับฟังพอดแคสต์ด้วยครับ
ครับ อืม
ก็รู้สึกว่าก็อยากให้200ตอนที่ผ่านมาก็เป็น200ตอนที่ดี
อืม
แหละแล้วก็รู้สึกว่าได้พูดเต็มอิ่มและ
อืมอืม
ในสิ่งที่อยากจะพูด
ครับ
ได้ส่งสารออกไปในสิ่งที่อยากทำออกไปครับ นั่นแหละนี่คือใน part ของ UC
ก็ไม่เสียใจทีหลัง
ถามว่าเสียใจไหมก็เสียใจ
อา
มันก็เสียดาย
เออๆๆ
จริงๆ เรารู้สึกว่า สิ่งที่ทำให้เรายัง มีความสุขในการทำงานได้คือ UC
โอ้โฮ โอ้ยตายแล้ว
<chuckles> นั่นแหละแล้วก็
อืม ครับ
มันก็เป็นช่วงชีวิตที่ ดีช่วงหนึ่งเนาะ
อืมๆๆๆๆ
ก็ไม่รู้ว่า เราสองคนจะพารายการมาถึง
เออ
200ตอนได้ตั้งแต่วันแรกที่นั่งอัด
ใช่ๆๆ
demo กันในห้องเล็กๆห้องนั้นนยศ
อืม
นั่นแหละก็ เป็นจุดหมายสำคัญถามว่าเสียดายว่าเสียดายเสียใจไหมก็เสียใจที่ต้อง
อืมๆ อืม
ไม่ใช่แค่ เดินออกไปจาก
The Matter
Matter และ UC ครับ
เออ อืม
แต่มันก็มี ความจำเป็นอะไรบางอย่าง
อืมๆ
ที่ เราจำเป็นต้องไปสู่ ชีวิตอีกบทหนึ่ง
ครับ
อีก episode หนึ่งของชีวิตและ
อืมๆ
ใช่แล้วก็ รู้สึกว่าจริงๆมันก็มีเส้นทางต่อไปของรายการมาแหละ
ครับ
ที่จะไปได้ครับ
ครับผม
แค่เศร้าเฉยเลย
เออจริงซึมแล้วไม่อยากเล่าต่อแล้ว
<chuckles> จริงๆก็อยากขอบคุณกับทุกคนที่แบบที่ฟังมาครับว่าทั้ง
เออ ครับ
ยศที่อยู่กับเรามา200ตอนแล้วก็ทำสคริปต์มันมานานเนาะมี
อืม ครับ
ทีมงานทุกคนพ
อืมี่
โจเกม จุน
อืมชมพูอ้อแอ้
ชมพูอ้อแอมากมายหลายลาง
อาพี่ตั้ม อืม
มีตั้มเมื่อก่อนก็มีลุง
อืมๆ
เนาะตั้งแต่ลุงอยู่อะไรเงี้ย
อืม
ก็เป็นคนที่คอยปลุกปั้นรายการนี้มันมี
ครับ
ความกลมกล่อมแบบนี้แหละ
อืมๆๆ
พูดต่อไปกว่านี้มันจะเป็นรายการเรื่องเศร้านะ
ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าพี่ทันก็ได้ช่วยกันสร้างรายการนี้ขึ้นมาให้มันมี
ครับ
vibe บางอย่างที่เราโอเคกับมันแล้วก็พร้อมที่จะดำเนินหน้าต่อไปแล้วก็รอดูว่า
ใช่
step ของ UC จะเป็นยังไง step ของพี่ทัน next step จะเป็นยังไง
ใช่ก็ฝากยศไว้ด้วย
อ่า
เขาก็โตเป็นผู้ใหญ่แล้ว
ฝากผมกับพี่โจ้ไว้ด้วย เอ้ยผมจะ
มันเหมือนชีวิตแม้ที่คุณกำลังเดินมาถึงจุดเปลี่ยนจุดหนึ่ง
เออพี่เป็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตอันหนึ่งที่ทำให้ผมไปเล่าในอะไรเตโยนะ
หรอ
เออ
คือผมทำให้คุณแย่ลงไหม
แม่สนุกดี เพราะว่าพี่ทันก็ยังอยู่เว้ยแต่ว่าแค่ว่าแบบอาจจะมาจัดรายการไม่ได้แต่ว่า
ใช่ใช่
มันก็มีโอกาสที่สมมุติว่าในอนาคตมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเรากลับมาทำรายการใหม่ก็ยังได้
ใช่ใช่เรารู้สึกว่าถึงแม้จะจากลาไปวันนี้อะครับก็
อืม อืม
ชีวิตมันก็ต้องยังมีอีกยาวอ่ะที่ยังได้เจอกันอีก
อืม ครับ
ในโอกาสใดโอกาสหนึ่ง
อืมอืมอืม
ไม่แน่ในอนาคตมันก็อะไรก็เกิดขึ้นได้
ครับ
ครับ
โอเค อ่ะก่อนจะซึมกันไปกว่านี้เรามาประกาศธีมแล้วก่อนไหม <laughs> คือตั้งแต่เข้ามาเนี่ยยังไม่ได้พูดชื่อธีมเลย ธีมของเราในวันนี้ด้วยความที่เป็น EP สุดท้ายของธัญวัฒน์เนาะก็เลยคิดว่าอยากจากไปด้วยเรื่องแบบฆาตกรรม
อืม
ที่ก็เป็น
อืม
signature ของพี่ธันอยู่เหมือนกันที่แบบชอบเล่าเรื่องโหดๆเล่าเรื่องเลือดๆ4กะโหลก5กะโหลก
อืม
แต่ว่าเรื่องที่ผมเตรียมมาวันนี้ไม่ได้โหดขนาดนั้นแต่ว่ามันก็น่าจะได้วายของความ UC ในแบบที่เลือดๆกลับมาบ้างเพื่อทิ้งท้ายความทรงจำเอาไว้
อืม อืม
ครับผมอ่ะ วันนี้ผมเป็นคนเล่าก่อนนะครับ เรื่องที่ผมหยิบมาเล่าเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บัลติมอร์เป็นเมืองในรัฐแมริแลนด์ที่อเมริกา
อืม นี่เราตีมอะไรเราลืมไปแล้วเนี่ย
เฮ้ยผมยังไม่ได้พูดชื่อธีมเลยนี่หว่า
<laughs>
เป็นธีมฆาตกรรมซ่อนศพ Hidden
อ่า
เขาเรียกว่าอะไร
ฆาตกรรมอำพรางป่ะ
ฆาตกรรมอำพราง
ใช่ไหม
ซึ่งมันก็จะมีการแบบมีการฆาตกรรมเสร็จปุ๊บมันก็จะมีการทำลายหลักฐานเอาศพไปซ่อนหรือว่าการหั่นศพหรือว่าทำนู่นทำนี่เพื่อทำให้
อืม อืม
หลักฐานที่มันชัดเจนที่สุดในรูปคดีเนี่ยอย่างศพเนี่ยมันหายไป
อืม อืม
ก็จะเป็นคดีในทำนองนั้นนะครับจะมาค่อนข้างเพียวเลยไม่ได้มีอะไรซับซ้อนไป
ครับ อืม
วันนี้ผมเล่าก่อนครับ เรื่องที่ผมหยิบมาเล่าเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บัลติมอร์มันเป็นเมืองในรัฐแมริแลนด์ที่อเมริกา
ครับ
มันเกิดขึ้นในปี 1939 ครับเอาจริงเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ หาข่าวอ่านยากเหมือนกัน
อ่า
ไม่รู้ทำไมเพราะว่ามันก็ไม่ได้เก่าขนาดนั้นและเกิดขึ้นที่อเมริกาเนาะ
ครับ
แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเอามาจากสำนักข่าวท้องถิ่นที่ชื่อว่า The Baltimore Sun ก็เสีย
อืม
subscription เพื่อไปอ่านมาเลย
ชื่อคุณโคตรทุ่มเท
คือเรื่องจริงๆเนี่ยเกิดเมื่อไหร่ไม่รู้แต่ว่าไว้เดี๋ยวว่ากันแต่ผมขอเริ่มเล่าจากเหตุการณ์หนึ่งที่มันเกิดขึ้นในวันที่14เมษายนปี 1939 แล้วกันนะครับ
ครับ
วันนั้นเนี่ยในเมืองบัลติมอร์ครับมีเด็กผู้ชายอายุ 8-9 ขวบคนหนึ่งชื่อว่า
อืม
นิโคลัสเครปเนอร์
อืม
นิโคลัสเนี่ยกำลังเตะบอลกับเพื่อนอยู่แถวๆที่
อืม
ถนนที่ชื่อว่า Chapel and Lombard Street แล้วเขาก็เนี่ยเตะๆไปแล้วก็บังเอิญทำลูกบอลนะครับมันกระเด็นไปตกลงท่อแถวนั้น
อืม
เขาก็คุยกับเพื่อนนะว่าลูกบอลมันก็อาจจะแพงเนาะก็เลยคิดว่าอ่ะกูลงไปก็ได้น้องนิโคลัสเนี่ยก็ปีนมุดท่อลงไป
อืม
ในระหว่างที่เขากำลังสอดส่องไปรอบๆข้างในท่อเนี่ยครับเขาก็มองไปรอบๆในความมืดนะเพราะมองหาลูกบอลเนี่ย จู่ๆเนี่ยเขาก็เจอกับกองหนังสือพิมพ์ตรงหน้าเว้ยมันเป็นกองหนังสือพิมพ์ที่เหมือนเป็นกระดาษหนังสือพิมพ์ที่กำลังห่ออะไรบางอย่างอยู่
อืม
พอเดินเข้าไปเนี่ยก็พบว่าเฮ้ยมันเป็นหนังสือพิมพ์ช่วง comic อะเป็นการ์ตูนอเมริกาที่แบบถูกตัดมาเนาะแล้วก็ดูเหมือนว่ามันกำลังห่ออะไรไม่รู้ที่มันดูแบบรูปทรงไม่ชัดเจน พอคลี่ออกมาดูเสร็จปุ๊บเนี่ย ตัดภาพมาที่คนข้างนอกครับเขาได้ยินเด็กสักคนหนึ่งอะอยู่ในท่อนี้ตะโกนมาว่ามือมันมีมืออยู่ข้างล่างนี้
อ่า
ก็คือสิ่งที่น้องนิโคลัสเจอว่ามันห่ออยู่ในหนังสือพิมพ์พี่ทัน
อืม
มันคือมือของคนอะที่หนังสือพิมพ์มันห่อเอาไว้อะ
อืม
คือพอชาวบ้านได้ยินแถวนั้นได้ยินเสียงนิโคลัสตะโกนเนี่ยก็เลยเรียกตำรวจให้มาดูที่นี่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
นายตำรวจคนหนึ่งก็รีบบึ่งมายังที่เกิดเหตุแล้วก็
อืม
ปีนลงไปในท่อเพื่อดูตามที่นิโคลัสเนี่ยว่าไว้
ครับ
ปรากฏว่าเขาก็เจอจริงๆว่าข้างในท่อนั้นนะครับมันมีหนังสือพิมพ์ที่ห่อมือของคนเอาไว้อยู่
อืม
และมากไปกว่านั้นเนี่ยมันมีหนังสือพิมพ์อีกกองอยู่ข้างๆ พอคลี่ออกมาดูพบว่ามันห่อขาของคนเอาไว้
อา
มันเป็นท่อนขาของคนท่อนด้านล่างแบบด้านล่างอ่ะที่มันจะไม่ใช่น่องแต่ว่าเป็นท่อนที่ต่อไปถึงเท้าอ่ะ
มันเลยน่องลงไป
ก็จะเป็นท่อนประมาณนั้น
เข่าลงไป
ใช่ใช่ใช่
อาๆ
คือพอมันมีการค้นพบสุดสะพรึงของเจ้าหนูนิโคลัสแล้วก็ตำรวจเนี่ยข่าวเรื่องเนี้ยมันก็เริ่มแพร่กระจายออกไปทั่วย่านทั่วเมืองบัลติมอร์อย่างรวดเร็วว่ามันมีการแบบพบชิ้นส่วนของมนุษย์อยู่ในท่อตอนนี้มีมือกับขาอยู่ซึ่ง นั่นก็แปลว่ามันอาจจะมีชิ้นส่วนอื่นๆของมนุษย์นะครับ อยู่ตามเมืองอยู่ตามที่ต่างๆของเมืองนี้อีกก็ได้
อืม
คือมันก็ยังไม่ได้แบบปิดความเป็นไปได้ทั้งหมดนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ชาวบ้านทุกคนเนี่ยที่เห็นข่าวนี้ก็เลยแบบกลัวแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะปิดคดีนี้ให้ได้อยากจะรู้ว่าใครเป็นคนทำแล้วตัวเองจะปลอดภัยไหมพวกเขาก็เลยอาสาช่วยงานตำรวจแล้วก็ช่วยกันออกตามหาชิ้นส่วนร่างกายของศพปริศนาเนี่ยให้เจอ
อืม
จะได้สามารถบอกได้ว่าเนี่ยคือศพของใครและมันเกิดอะไรขึ้น
อืม
และไม่นานเกินรอไม่ทันเท่าที่ผมไปอ่านมาเนาะหลังจากการค้นพบแรกเนี่ยมันผ่านไปแบบไม่ถึง2ชั่วโมงดีอ่ะ
อืม
มันมีชาวบ้านอีกกลุ่มนึงครับไปเจอหนังสือพิมพ์ที่กำลังห่ออะไรอยู่สักอย่าง พอคลี่ออกมาเนี่ยพบว่า มันเป็นอวัยวะภายในของคน
เครื่องในงี้เหรออา
มีหัวใจมีปอด แล้วก็มีอวัยวะภายในอื่นๆแล้วก็ชิ้นส่วนอื่นๆของมนุษย์เนี่ยทั้งหมดเนี่ยถูกห่ออยู่ในหนังสือพิมพ์อย่างประณีตมากๆอ่ะ
อา ครับ
มีคำบรรยายบอกว่าเหมือนว่าไปซื้อเครื่องในหมูที่ตลาด
อืม
มันแพ็คมาเรียบร้อยปานนั้นอ่ะ
อืม
มันก็เลยแบบรู้สึกว่ามันน่ากลัวเหมือนกัน
อืม
และในเวลาห่างกันไม่นานมากเนี่ยครับ มีคนเจอชิ้นส่วนเพิ่มอีกหนึ่งคราวนี้เจอเท้าขวาแล้วก็ท่อนขาขวาล่าง
อืม
เมื่อกี้น่าจะเป็นท่อนขวาขาซ้ายล่างอันนี้คือท่อนขาขวาล่างแหละ
อืม
วันต่อมาไม่ทันมีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งเจอชุดนอนเปื้อนเลือดของผู้หญิงอยู่ในท่อ ในอีกวันสองวันถัดมานะครับมีการค้นพบท่อนแขน และพนักงานในโรงพยาบาลของเมืองเนี่ยก็เจอกับลำตัวของคน
อา
เป็นประมาณ3 ใน 4ของลำตัวเป็นน่าจะเป็นท่อนนี้เป็นต้นไปตั้งแต่ใต้นมเป็นต้นไป
Torso เรียกว่า Torso นะเออๆ Torso อา
ทอโซ่ถูกต้องทอโซ่ ลำตัวของผู้หญิงเนี่ย เป็นผู้หญิงนะอยู่ในที่ทิ้งขยะแถวๆโรงพยาบาล
อา อา
แล้วก็มีการค้นพบชิ้นส่วนร่างกายปริศนาเนี่ยเกิดขึ้นเรื่อยๆพี่ทันแทบทุกวันในเมืองบัลติมอร์เนี่ยแล้วมันก็สร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านมากๆคือนี่ผมเข้าใจมากๆว่าลองคิดดูเป็นเราสมมุติว่าผมอยู่บางนาเนาะ
ครับ อืม
สมมุติว่าคนในหมู่บ้านเดินมาบอกว่าเจอมืออยู่ในท่อ
อา
แล้วสักพักคนหน้าปากซอยผมเจอขา
อา
แล้วสักพักคนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเจอสะโพกคือมันน่ากลัวมากเว้ยว่าบรรยากาศที่มันเกิดขึ้นณตอนนั้นนะมันทำให้เรารู้สึกว่า
อาๆๆ
เราอาจจะเป็นเหยื่อต่อไปก็ได้
อืม
แล้วมันไม่ได้มีอะไรยืนยันว่าทั้งหมดเนี้ยคือศพของคนคนเดียวกัน
อืม
มันอาจจะเป็นศพของหลายๆคน
อืม
ที่มาบังเอิญเจอแล้วมันจะเป็นผลงานของ serial killer สักคนนึงหรือเปล่าเพราะว่าณตอนนั้นมันยังไม่มี
อืม
DNA ที่สามารถตรวจได้เนาะ
อืม
ทีนี้ครับคำถามหลักก็คือเมื่อกี้ผมทิ้งไว้นะว่าเราเนี่ยคือชิ้นส่วนศพของใคร แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับผู้หญิงคนนี้กันแน่เนาะหรือว่าอาจจะหลายๆคนกันแน่ ที่แน่ๆเนี่ยคือที่พอบอกได้คือมันมีการพยายามจะอำพรางทิ้งศพของใครก็ตามที่อยู่เบื้องหลัง แต่ก็ไม่ได้มีเบาะแสอะไรไปมากกว่านี้ไม่ทันเพราะว่าชิ้นส่วนสำคัญที่สุดที่มันควรจะบ่งบอกได้หรือว่าพอจะบอกได้ว่าคนนี้คือใครอ่ะมันคือหัว แต่หัวเนี่ยยังไม่เคยมีใครพบว่าหัวของคนคนนี้อยู่ไหน ตัดภาพมาครับอีกหลายวันผ่านไปหลังจากการค้นพบชิ้นส่วนมนุษย์มากมาย มันมีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาที่สถานีตำรวจแล้วก็แจ้งความกับตำรวจว่าภรรยาของผมหายตัวไปหลายวันแล้วครับ ชายคนนี้มีชื่อว่าออเรลิโอ มาโก ทาควินิโอเขาเป็นคนอิตาลีนะครับ แล้วก็ภรรยาที่หายตัวไปของเขาเนี่ยชื่อว่าอีฟลินไรซ์ซึ่งทาควินิโอเนี่ยบอกว่าอีฟลินหายตัวไปไหนก็ไม่รู้หายไปหลายวันแล้วผมหาตัวไม่เจอเลยช่วยตามหาหน่อยได้ไหม คือได้เป็นสถานการณ์ปกติพี่ทันทาควินิโอเนี่ยก็คงเป็นผู้ชายน่าสงสารคนหนึ่งที่ภรรยาหายตัวไปเนาะ แต่ว่าการพูดการจาของทาควินิโอเนี่ยประกอบกับที่ตอนนั้นเนี่ยมันมีการพบชิ้นส่วนศพปริศนาทั่วทั้งเมืองอ่ะ มันทำให้เจ้าหน้าที่ ลงความเห็นตรงกันว่าทาควินิโอแม่งน่าสงสัยว่ะ คือมันดูมีพฤติกรรมที่มันดูร้อนรนดูคำให้การแบบแปลกๆสุดท้ายคือตำรวจก็ลงความเห็นว่าคนเนี้ยน่าสงสัยแล้วก็ดูมีพิรุธมากๆสิ่งที่ตำรวจทำน่ะหลังจากนั้นหลังจากที่พอจะต้องสงสัยทาควินิโอแล้วเนี่ย เขาก็ส่งคนไปแอบเฝ้าดูติดตามชีวิตของทาควินิโออยู่ว่าเขามีพฤติกรรมแปลกๆหรือเปล่าเขาซ่อนอะไรไว้อยู่หรือเปล่าเนาะ ลืมบอกไปว่าตัวทาควินิโอเนี่ยมีอาชีพเป็นเขาเปิดบาร์อยู่แถวทางฝั่งตะวันออกของบัลติมอร์ แล้วก็ อีก fact หนึ่งที่ผมน่าจะลืมเล่าไปคือว่าการค้นพบชิ้นส่วนศพทั้งหมดที่ผมเล่าไปเนี่ยมันเกิดขึ้นอยู่ซีกเดียวของบัลติมอร์หมดเลยคือซีกตะวันออกก็คือซีกที่บาร์ของทาควินิโอเนี่ยตั้งอยู่ มันก็ดูบังเอิญแปลกๆเนาะ ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยมันก็มีเรื่องเล่าจากชาวบ้านคนหนึ่งครับที่เขาสนใจในการพบศพปริศนาเนี่ยทั่วทั้งบัลติมอร์เขาเดินไปคุยกับทาควินิโอว่ามีคนค้นพบชิ้นส่วนตลอดเวลาเลยถ้าเวลามันผ่านไปสักพักเนี่ยทุกคนคงเจอชิ้นส่วนครบแน่ๆเลย สิ่งที่ทาควินิโอตอบกลับเพื่อนบ้านคนนี้ก็คือว่า พวกเขาไม่มีวันหาหัวเจอหรอก คือมันเป็นประโยคตอบกลับที่แบบ มึงรู้อะไรใช่ไหมมึงน่าจะต้องรู้อะไรบางอย่างถึงสามารถพูดประโยคนี้ออกมาได้อย่างมั่นใจว่าไม่น่ามีใครหาหัวของศพนี้เจอ จริงๆตอนนั้นนะครับตำรวจเองก็มีเบาะแสอื่นที่มาจากชาวบ้านในละแวกด้วยเหมือนกันที่ก็พยายามช่วยเหลือมาชี้ทางหาผู้ต้องสงสัยนั่นนี่มาให้ แต่พอตำรวจเนี่ยไปดูแล้วก็ไม่ได้มีหลักฐานไหนที่มันแบบใช้การได้ก็เลยคิดว่าน่าต้องเลือกทางที่มันดมกลิ่นแล้วมันชัดที่สุดว่าน่าจะทางนี้แหละมีกลิ่นตุๆทะแม่งทะแม่งมากที่สุด ตำรวจก็เลยเลือกที่จะไปต่อกับความมีพิรุธของทาควินิโอก็เลยเข้าไปควบคุมตัวเขาฐานต้องสงสัยฆาตกรรม ในระหว่างนั้นเองครับมันมี2สิ่ง2ไทม์ไลน์ที่มันเกิดขึ้นพร้อมกันเนาะ คือการบุกค้นบ้านของทาควินิโอคือไทม์ไลน์ที่1แล้วก็การสอบสวนตัวทาควินิโอในห้องสอบสวนเป็น2สิ่งที่เกิดขึ้นพร้อมกัน
ครับ
ในตอนเริ่มต้นเนี่ยอันนี้ที่ห้องสอบสวนก่อนเนาะ ทาควินิโอเนี่ยปฏิเสธกับเจ้าหน้าที่ว่าเขาไม่มีส่วนรู้เห็นอะไรในคดีนี้เลยนะ
อืม
ผมไม่รู้ว่าศพนี้คือใครมันเกิดอะไรขึ้นเขาเพียงแค่ต้องการตามหาตัวภรรยาที่หายไปเท่านั้นเองซึ่งถ้ามันเป็นตามนั้นจริงก็น่าสงสารแหละ แต่ว่าในระหว่างนั้นเองครับตำรวจก็ได้บุกเข้าไปในบ้านของทาควินิโอเรียบร้อยแล้วแล้วก็พวกเขาเนี่ยก็เริ่มต้นจากการสำรวจภายในบ้านก่อนห้องครัวห้องนอนห้องนั่งเล่น
อืม
ไปยังถึงห้องใต้ดินก็ยังไม่เจออะไรฝั่งทาควินิโอที่อยู่ในห้องสอบสวนเนี่ยก็ยังคงยืนยันอยู่ว่า
อืม
ผมบริสุทธิ์ผมไม่ได้ทำอะไรผมไม่รู้อะไรเลย
อืม
ตัดภาพมาที่บ้านอีกรอบหนึ่งพอค้นหาภายในบ้านไม่เจออะไรเป็นพิเศษเนี่ยตำรวจก็เลยออกจากบ้านไปสำรวจดูรอบๆบ้านครับว่ามัน มีสักที่หนึ่งไหมที่มันอาจจะซ่อนหรือว่ากลุ่มความลับอะไรบางอย่างอยู่
อืม
ตำรวจก็เลยเพ่งเล็งไปที่สวนหลังบ้านเป็นพิเศษสวนหลังบ้านของทาควินิโอเนาะ คือผมไม่แน่ใจว่าสาเหตุอะไรกันแน่ที่ทำให้พวกเขาเนี่ยคิดว่ามันน่าจะมี something ซ่อนอยู่ที่ข้างใต้สวนหลังบ้านนี้แต่สุดท้ายเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เริ่มลงมือขุด
อืมอืม
สวนหลังบ้านของทาควินิโอโดยที่ณตอนนั้นน่ะที่รั้วของบ้านน่ะมันมีชาวบ้านจำนวนมากมาเป็นแบบไทยมุงอ่ะ
อืมอืม
มาเป็นแบบ อเมริกามุงแล้วก็ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันมีการขุดแล้วมันจะเจอศพหรือเปล่าอะไรเงี้ยทั้งคนก็มามุงหมดเลย
อืม อืม อืม
ตัดภาพมาอีกรอบหนึ่งครับเกือบ2วันผ่านไปหลังจากที่ทาควินิโอถูกควบคุมตัวมาสอบสวนหลังจากบุกค้นบ้านไปหลายวัน ทาควินิโอเนี่ยก็ยังคงให้การปฏิเสธอย่างมั่นใจว่าเขาไม่ผิดเขาไม่รู้อะไรเลย2วันผ่านไปก็แล้วเนาะ จนกระทั่งเจ้าหน้าที่คนหนึ่งครับเขาเดินถืออ่างอันหนึ่งเข้ามาในห้องเว้ย แล้วก็เอามาวางข้างหน้าทาควินิโอ ข้างในอ่างนั้นน่ะ
อืม
คือสิ่งที่พวกเขาเจอในสวนหลังบ้าน
ครับ
มันคือหัวของผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม
แขนท่อนบนสองข้างน่องสองข้างแล้วก็ชิ้นส่วนของลำตัวคือ
อืม
torso ที่เหลือจาก 3ใน4นั้น
อืม อืม
เจ้าหน้าที่ก็ถามทาควินิโอว่ามาโก้ดูหัวนี้สิคนนี้คือใคร ก่อนที่ทาควินิโอเนี่ยเขาจะนั่งนิ่งๆครับแล้วก็พูดออกมาว่าอีฟลิน นี่คือหัวของอีฟลินไรซ์
อะฮะ
ก็คือ หลังจากนั้นน่ะทาควินิโอก็รับสารภาพทั้งหมดว่าเขาทำอะไรลงไป
ครับ
ต้องเท้าความไปว่าอีฟลินเนี่ยเป็นหญิงสาวจากตระกูลที่ดีครับคือเธอเป็นคนหน้าตาดีคนหนึ่งเป็นคนที่คนในละแวกเนี่ยต่างบอกกันว่าเธอเป็นคนสวยคนหนึ่งเนาะ พื้นเพเนี่ยเธอเป็นคนดับลินที่ไอร์แลนด์แต่ว่าเคยไปแต่งงานแล้วก็มีครอบครัวอยู่ที่จอร์เจียแล้วก็มีการหย่าร้างรอบสองรอบก่อนจะย้ายมาอยู่ที่บัลติมอร์โดยที่เริ่มทำงานเป็นหมอดูก่อนจะไปเป็นพนักงานในบาร์ที่ทางตะวันออกของบัลติมอร์ซึ่งก็คือบาร์ของทาควินิโอนั่นเอง
ครับ
ทาควินิโอเนี่ยเป็นชาวอิตาเลียนอย่างที่ผมบอกไปเนาะที่เขาย้ายถิ่นฐานมาอเมริกาแล้วก็เคยเป็นทหารร่วมกับกองทัพสหรัฐในสงครามโลกครั้งที่1ก่อนที่จะมาเปิดบาร์ที่บัลติมอร์นี่แหละแล้วพอเขาได้รู้จักกับอีฟลินที่บาร์เนี่ยครับทั้งสองคนก็ชอบพอกัน
อืม
คบหากันแล้วก็ย้ายมาอยู่ด้วยกันในบ้านของเขา
อืม
แต่พอทั้งสองคนเนี่ยอยู่ไปด้วยกันเรื่อยๆไม่ทันทั้งสองคนก็ชอบทะเลาะกันแบบมีปากเสียงบ่อยกันมาแบบหนักขึ้นเรื่อยๆถี่ขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งการทะเลาะกันเนี้ยก็เป็นที่รู้กันดีของเพื่อนบ้านนะว่ามันทั้งสองคนนี้ดูไม่ถูกกันแล้วก็ทะเลาะกันตลอดเวลา เพื่อนบ้านที่แอบเห็นว่าอีฟลินดูเหนื่อยๆดูเศร้าๆเนี่ย
อืม
ก็มักจะหาเวลามาขอคุยกับอีฟลินแล้วก็บอกว่าเฮ้ยคุณน่ะหนีไปเถอะมันไม่ปลอดภัยเลยนะหนีออกจากเมืองเนี่ยกลับไปหาลูกๆของเธอกับครอบครัวเก่าเถอะ
ครับ อืม
จะได้ปลอดภัย แล้วก็ช่วงก่อนหน้าที่อีฟลินเนี่ยจะเสียชีวิตเนี่ยเธอยังเคยเขียนจดหมายหาอดีตสามีว่าเธอเนี่ยกลัวทาควินิโอมากๆคือเธอกลัวคนคนนี้มากๆแต่ว่าเธอก็ไม่สามารถทำอะไรได้
อืม
สุดท้ายเนี่ยความไม่ลงรอยของทั้งคู่เนี่ยมันก็หนักขึ้นเรื่อยๆไม่ทันขณะที่ว่าทาควินิโอเนี่ยเริ่มขังอีฟลินไว้ในบ้านไม่ให้ออกไปไหน
อืม อืม
แล้วก็ในคืนวันที่13เมษายนครับ1939จริงๆมันคาบเกี่ยวช่วงเที่ยงคืนเนาะมันอาจจะเป็นแบบ13ตอน5ทุ่มเที่ยงคืนแล้วก็คาบเกี่ยวกับช่วงเช้ามืดของวันที่14ทั้งสองคนเนี่ยก็ทะเลาะกันอย่างรุนแรงจนเพื่อนบ้านเนี่ยยังได้ยินเสียงทะเลาะของทั้งคู่ทั้งสองคนแบบแผดเสียงตะโกนร้องต่อเนื่องไปเป็นเวลาหลายชั่วโมง
อืม อืม
ก่อนที่เพื่อนบ้านเนี่ยจะบอกกับตำรวจว่าจู่ๆเสียงมันก็เงียบลงไป
อืม
และเสียงสุดท้ายที่เพื่อนบ้านคนนี้ได้ยินก็คือเสียงกรีดร้องตะโกนของอีฟลินที่มันหยุดลง
อืม
เพื่อนบ้านคนนี้พอเสียงมันเงียบ แทนที่เขาจะแจ้งตำรวจเนาะหรือว่าแบบจะ ไปบอกกับตำรวจว่ามันเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ย
อืม
สิ่งที่เขาทำก็คือนอนก่อนเพราะว่าเขาก็คิดว่าทั้งสองคนนี้ทะเลาะกันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วจู่ๆเสียงมันเงียบลงก็ดูไม่มีอะไรมั้งก็เลยไปนอนแต่ว่าไม่มีใครรู้เลยว่านั่นน่ะคือเสียงตะโกนสุดท้ายของอีฟลินไรซ์
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นคืนนั้นครับคือทั้งสองคนเนี่ยทะเลาะกันทาควินิโอทำร้ายอีฟลินแรงมากจนเธอผล็อยหลังตกบันไดใต้ดินแล้วก็
อืมอืม
หัวกระแทกพื้นจนเสียชีวิต
อืม
ด้วยความกลัวว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะมันจะทำให้เขาซวยหรือว่าเกิดโดนจับขึ้นมาได้ทำให้เขาเนี่ยเอามีดเป็นมีดแบบหั่น เนื้อสัตว์
ครับ
มาหั่นร่างของอีฟลินเป็นชิ้นๆแล้วก็เตรียมนำไปซ่อนแล้วก็เป็นอย่างที่ผมได้เล่าไปตอนต้นคือเขาก็หั่นศพของอีฟลินเนี่ยเป็นหลากหลายชิ้นมากๆท่อนแขนท่อนขามือ แล้วก็เอาหนังสือพิมพ์มาห่อไว้
อืม
แล้วก็ในช่วงนั้นเองเขาก็ เอาหนังสือพิมพ์ที่ห่อชิ้นส่วนของอีฟลินเนี่ยตระเวนไปหย่อนไว้ตามที่ต่างๆของเมืองบัลติมอร์แล้วก็เป็นที่มาว่าทำไมวันรุ่งขึ้นถึงมีชาวบ้านจำนวนมากพบเจอศพชิ้นส่วนของมนุษย์ที่ไม่รู้ว่าเป็นของใคร
อืม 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 อืม
ในส่วนของหัวแล้วก็อวัยวะที่เหลืออื่นๆที่ผมได้เล่าไปที่เขาก็ขุดดินส่วนหลังบ้านขึ้นมาครับลึกลงไป18นิ้วแล้วก็
อืม
ยัดทั้งหมดเนี่ยลงไปในนั้นแล้วก็เอาแผ่นคอนกรีตเนี่ยมาวางทับกลบทุกอย่างไว้ใต้ดินและสุดท้ายเนี่ยมันก็ถูกพบโดยตำรวจที่ขุดทุกอย่างขึ้นมาอยู่ดีแล้วก็กลายเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่มัดตัวทาควินิโอได้ในที่สุดนะครับ
อืม ครับ
ความเลือดเย็นของทาควินิโอในคดีนี้คือว่าคือหลังจากผ่านไปหลายวันน่ะเพื่อนบ้านคนนั้นที่แบบไม่เห็นอีฟลินเลยก็ถามทาควินิโอว่าเฮ้ยอีฟลินไปหายไปไหนภรรยาคุณหายไปไหน
อืม
ทาควินิโอก็ตอบมาครับว่าเธอหายไปอีกแล้วอ่ะ
อืม
คือเธอผมก็ไม่รู้เหมือนกันเธอหายไปไหน
อืม
แล้วพอเพื่อนบ้านถามเจาะลึกไปอีกว่าหายไปไหนกันแน่ทาควินิโอก็ตอบว่า เธอก็มีเพื่อนเยอะจะตายก็คงไปหาเพื่อนสักคนเนี่ยแล้วก็เธอก็ไปไหนมาไหนมาทั่วทุกรัฐนั่นแหละก็ไม่น่าต้องกังวล
อืม อืม
คือก็เป็นแบบการให้การแบบโกหกแบบหน้าด้านๆโดยที่
อืม
ไม่ได้แคร์ว่าอีฟลินที่ตัวเองฆ่าไปแล้วเนี่ย
อืม
นั่นแหละคือมันเป็นเรื่องที่แบบ
เหมือนทำเหมือนทุกอย่างปกติ
มันทำเหมือนทุกอย่างมันปกติ
ใช่เปล่า อืมอืม
มากๆแต่ว่ามันก็มันแสดงให้เห็นถึงความโหดเหี้ยมของคนคนนี้มากๆ
เลือดเย็นเนาะความเย็นชาอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่ใช่ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าเรื่องนี้มันไม่มีเด็กคนนั้นอะที่ลงไปในท่อแล้วเจอชิ้นส่วนมนุษย์อะ เรื่องนี้มันจะแดงหรือว่าไปถึงหูตำรวจหรือเปล่าเพราะว่า
อืมอืม
ทาควินิโอเนี่ยก็ต้องรอจนมีคนพบชิ้นส่วนเยอะๆถึงจะเข้าไปแจ้งความกับตำรวจเพื่อไม่ให้ตำรวจสงสัยตัวเองคือเรียกได้ว่าเขาก็ตายตื่นตูมไปเองสุดท้ายมันก็นำไปสู่การที่เขาถูกจับนั่นแหละ
อืม
คือในแง่ความผิดแล้วเนี่ยคดีนี้ทาควินิโอเนี่ยจริงๆต้องได้รับโทษประหารชีวิตครับแต่ศาลตัดสินให้จำคุกตลอดชีวิตแทนแล้วก็หลังจากติดคุกอยู่แค่15ปีครึ่งเขาก็ได้รับการปลดปล่อยตัวมาโดยมีทัณฑ์บนติดเอาไว้อยู่
อืม
แล้วก็เหมือนจะเป็นคนที่ประพฤติดีแล้วก็แต่ว่าเขาก็หายตัวไปจากเมืองบัลติมอร์นะไม่รู้หายไปไหน ส่วนศพของอีฟลินเนี่ยที่รวบรวมมาได้จนเกือบครบและขาดแค่มือขวา
อืม
ก็ถูกส่งกลับไปยังบ้านเกิดแล้วก็ไปทำพิธีเผาศพที่นั่
อืม
นก็เป็นอันจบคดีนี้ไป
อืม
แต่ว่าสิ่งที่มันยังเป็นปริศนาอยู่คือ มือขวาของอีฟลินเนี่ย
อืม
หายไปเลยไม่มีใครพบเห็นอีกเลย
ทั้งๆที่ชิ้นส่วนอื่นถูกค้นพบแล้ว
ถูกพบหมดแล้ว มันขาดแค่มือขวาของอีฟลินเนี่ยแหละที่ไม่รู้ว่าหายไปไหน
ซึ่งเจ้าตัวก็ไม่ได้บอกว่า
ใช่ก็ไม่ได้มีการบอก
ไปทิ้งไว้ที่ไหนวางไว้ที่ไหน
ใช่ใช่ใช่
ครับ
ก็ประมาณนี้ครับผมคิดว่าที่หยิบเรื่องนี้มาเล่าเพราะว่า
อืม
วิชวลในการเจอชิ้นส่วนศพ หลายๆส่วน
อืม
เกิดทั่วทั้งเมืองพร้อมๆกันมีคนนั้นคนนี้เจอ
เออน่ากลัวนะ
มันดูน่ากลัวมากๆ
อืมๆๆๆเรารู้สึกว่า เวลาเราพูดถึงคดีแบบเนี้ยคดีที่มันอำพรางศพ
อืม
หั่นศพ ชำแหละศพไม่อยากขยี้เท่าไรคือ
อืม
จิตใจเราอะมันต้องเป็นยังไงนะ
นั่นสิ
คนหนึ่งที่จะทำสิ่งเหล่านั้นได้อะ
และนี่คือศพของคนที่เป็นแฟนกันคนรักกันอืม
เออเป็นแฟนกันน่ะ คือ ยังรักกันอยู่เลยอะ
อืมอืม
แต่วันดีคืนดีคือ ไอ้ความรักมันเปลี่ยนกลายเป็น ความรู้สึก อะไรที่น่ากลัวขนาดนี้แล้วสามารถ
อืม
ขนาดนั้นได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
กับไอ้วินาทีที่คนร้ายอะ หั่นศพชำแหละศพอะ
อืม
รู้สึกยังไงนะ
เราไม่มีทางเข้าใจเลย
เราไม่ทันเข้าใจแล้วอีกอย่างนี้อยากเข้าใจคือ อะไรที่ทำให้คนเหล่านั้นกลายเป็น ความน่ากลัวแบบนั้นได้
อืม อืมอืม
เนาะ
อืม
คือในเคสแบบคดีฆาตกรทั่วไปแล้วฆ่าหันศพก็เข้าใจได้คือไม่ได้รู้จักเหยื่อมาก่อนเลือกเหยื่อแบบแรนดอมแต่นี่คือคนใกล้ตัว
ครับ อืม อืมอืม
เนาะ
มันทำไปเพื่อ
ก็รู้สึกน่ากลัว
ให้ตัวเองพ้นผิดอย่างเดียวเลยอ่ะ
เออมันเคยมีทฤษฎีที่อธิบายว่าการทำแบบนั้นนะเพราะว่ากลัวความผิด
อืม
ไอความกลัวในใจอ่ะมันมีมากกว่าความรู้สึกผิด
ครับ อืม
แล้วกล้าทำอะไรแบบนั้นได้คือการเอาความกลัวมาโยนใส่การหั่นอะไรเงี้ยยศ
อืม อืม
อีกอย่างหนึงคือความรุนแรงในครอบครัว
เออเออเออ
ที่แบบ สุดท้ายแล้วคนใกล้ชิดก็เป็นเหยื่ออยู่ดีอะไรเงี้ยครับ
ครับ อืม นั่นแหละก็คือเรื่องนี้ก็คือแบบอย่างที่พี่ธันพูดเลยความรุนแรงในครอบครัวความเลือดเย็นของคนคนหนึ่งที่
อืม อืม อืม
จู่ๆก็กลายเป็นฆาตกรแล้วก็หั่นศพของคนคนหนึ่งได้อย่าง
อืม
โหดเหี้ยมแล้วก็โกหกได้อย่างน่าตาเฉย
เออ
มันพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือแล้วทำให้ เรารู้สึกว่า ไว้ใจมนุษย์ได้อย่างยากมากขึ้น
ยาก จิตใจมนุษย์ก็ยัง เข้าใจได้ยากอยู่
ก็ยังคงคอนเซปต์อยู่สิว่าเรื่องจริงน่ากลัวกว่า fiction เสมอ
ครับ
ครับผมอ่ะโอเคก็พักฟังเบรกโฆษณาสักครู่ก่อนกลับมาฟังเรื่องของพี่ธันในเบรกหน้านะครับ
ครับ